ทำไมโครงการแสงดาวอเวนิวถึงน่าอยู่ มาหาคำตอบไปด้วยกัน บ้านเดี่ยวแบบสไตล์นอร์ดิกมินิมอล สามห้องนอน สามห้องน้ำ สี่ที่จอดรถ ต้องบอกไว้ก่อนเลย คอนเซปต์แบบบ้านสไตล์นอร์ดิก ทางโครงการแสงดาวอเวนิวถือเป็นโครงการแรกๆที่นำแบบบ้านสไตล์นี้มาสร้างในจังหวัดพิษณุโลก เข้ามาครั้งแรกแอบตกใจ พื้นที่รอบบ้านกว้างขวางมากๆ ด้วยพื้นที่ดิน หนึ่งร้อยสิบแปด ตารางวา มาพร้อมกับสวนข้างบ้านขนาด king size บ้านหลังใหญ่พื้นที่เยอะ ถือว่าเป็นจุดเด่นหลักๆของบ้านหลังนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันต่อดีกว่า เปิดบ้านเข้ามาจะพบกับห้องโถงรับแขกที่กว้างขวาง ภายในตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ และทาสีโทนขาวครีม ทำให้บ้านดูสว่างสบายตา พร้อมติดตั้ง auto smart home ให้อีกด้วย ภายในบ้านตกแต่งกั้นห้องโถง และทางขึ้นบันไดชั้นสอง แบ่งแต่ละโซนเป็นสัดเป็นส่วน มาที่โซนหลังบ้านจะเป็นพื้นที่สำหรับรับประทานอาหาร สามารถเปิดประตูหลังบ้าน รับลมชมสวน พร้อมกับรับประทานอาหารได้เลย แล้วในส่วนของโซนหลังบ้านจะมีห้องนอนว่างอีกหนึ่งห้อง ซึ่งสามารถทำเอาไว้เป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุ เพราะอยู่ติดกับห้องน้ำ หรือจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ตามไลฟ์สไตล์ของเรา ต่อมาจะเป็นห้องน้ำส่วนกลาง สุขภัณฑ์ของที่นี่เลือกใช้แบรนด์ชั้นนำเพื่อความสวยงามและคงทน ถัดมาจะเป็นส่วน built-in ผนังตู้เก็บของ ออกแบบมาให้ใช้พื้นที่ในบ้านได้อย่างคุ้มค่ามากๆเลย ห้องครัวที่นี่จะเป็นห้องครัวแบบปิด สามารถทำอาหารโดยที่กลิ่นไม่ออกมารบกวนภายในบ้าน ทางโครงการมีเกาะเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้ด้วย ก่อนขึ้นไปที่ชั้นสอง บอกเลยว่าชอบเป็นการส่วนตัว นั่นก็คือบริเวณพื้นที่ใต้บันได สามารถกั้นเป็นห้องอีกห้องหนึ่งได้สบายๆเลย และพื้นที่ทางเดินขึ้นบันไดก็กว้างขวางมากๆ ขึ้นบันไดมาถึงชั้นสอง สามารถวางหิ้งพระทำเป็นห้องพระ หรือวางโต๊ะวางเก้าอี้ไว้อ่านหนังสือก็ได้ตามไลฟ์สไตล์ของเรา ถัดมาจะเป็นห้อง Master Bedroom ไฮไลท์ห้องนี้อยู่ที่เพดานสูงถึง หก เมตร เข้ามาแล้วรู้สึกโล่งโปร่งสบายมากๆ มาพร้อมกับห้องน้ำในตัว แยกโซนเปียกโซนแห้ง มีพื้นที่ตกแต่ง Walk-in Closet ให้อีกด้วย และสุดท้ายเป็นห้องนอนที่สาม พื้นที่กว้างขวางไม่แพ้ห้องนอนใหญ่เลย แถมยังมีห้องน้ำในตัวให้อีกด้วย และห้องเนี้ยวิวดีมากๆ สามารถชมสวนในบ้านได้จากห้องนี้เลยค่ะ ทางโครงการมีบ้านสร้างเสร็จพร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่สองหลัง บ้านหลังแรกตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ ราคาเพียง หกจุดห้า ล้านบาท และหลังที่สอง บ้านเปล่าขนาดที่ดิน หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางวา ราคาเพียง ห้าจุดเก้าเก้า ล้านบาท และโปรโมชั่นพิเศษสุดว้าว อยู่ฟรี หนึ่ง ปี ฟรีค่าโอน ค่าจดจำนอง สำหรับใครที่สนใจ สามารถเข้าชมบ้านตัวอย่างได้ที่โครงการแสงดาวอเวนิวอยู่เส้นเลี่ยงเมืองหัวลอได้เลยค่ะ Phitsanulok NaYoo เว็บไซต์อสังหาริมทรัพย์ครบที่สุดในจังหวัดพิษณุโลก หาบ้านใหม่ บ้านมือสอง บ้านเช่า หอพัก หรือบริษัทรับสร้างบ้านก็ครบจบในเว็บเดียว Phitsanulok NaYoo